สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog PP125 ครับ กำลังเป็นเรื่องเข้มข้นกันอยู่เลยนะครับ กับการที่ว่าเปิดซองอาหารเสริม แล้วพบว่าความจริงแล้วอาหารเสริมนั้นเป็นยาชี้แจงให้ทราบกันนะครับว่า พวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพไม่ว่าจะเป็นอาหารยาเครื่องสำอางนะครับ หรือว่าจะเป็นอาหารเสริมก็แล้วแต่นะครับ จะมีเลขกำกับอยู่ชุดหนึ่งนะฮะสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เลขที่เขียนกันอ่ะมันมีเลขอะไรบ้างนะครับหรือว่าแม่งมีแต่เลขอย.อย่างเดียว โดยความแตกต่างของมันนะครับก็คืออาหารนะครับหรือว่าอาหารเสริมเนี่ยจะมีอย.กำกับนะครับ ซึ่งอย.เนี่ยจำเป็นต้องมี ซึ่งเราสามารถนำเลขที่อย.ออกให้นะครับ ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ทางเว็บของอย.เอง ไม่มีเลขซ้ำกันเด็ดขาด นะครับ เช่นเดียวกับยานะครับ ยาเองก็มีเลขทะเบียนยาเหมือนกัน โดยเราสามารถนำเลขทะเบียนยานั้นไป search กับเว็บอย.ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง <coughs> ยาตัวหนึ่งนะครับจะมีเลขทะเบียนแค่ตัวเดียวเท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมา อ้างเลยนะครับว่า <coughs> เนี่ยมันเป็นเลขทะเบียนของตัวนี้นะยืมมาใช้ก่อนไม่ได้ครับ ยังไงก็ไม่ได้จริงๆ อย่างที่3นะครับเครื่องสำอางจะมีเลขที่ใบรับแจ้งนะครับ บนผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะคุณจะซื้อเป็นแป้งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มีการผลิตหรือว่าได้รับการยืนยันแล้วลองหากันดูนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณใช้อยู่นั้นนะมีเลขชุดเหล่านี้หรือเปล่านะครับ ผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอาหารหรืออาหารเสริมนะครับ จะมีอย.อยู่บนฉลากยานะครับ จะมีเลขทะเบียนยานะครับ โดยลักษณะก็จะเป็นดังนี้นะครับ ส่วนเครื่องสำอางนะครับ จะมีเลขที่ใบรับแจ้งนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ หากแม่ค้าเขาอ้างว่าเนี่ยเลขอย.กำลังไปขึ้นอยู่ อย่าไปเชื่อนะครับ คุณไม่สามารถขายสินค้าที่กำลังขอขึ้นทะเบียน เลขพวกนี้ได้เด็ดขาดนะครับ ยาตัวนั้นหรือผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะครับ มีส่วนประกอบของอะไรบ้างนะครับ หากแม่ค้าทำการปิดบังเราสามารถแจ้งกรมคุ้มครองผู้บริโภคได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสิทธิของผู้บริโภคของเราอ้อขอโทษเม่นกับมนานะครับที่ไม่ได้พูดเรื่องคอมพิวเตอร์ต่อ เพราะว่าไปต่อไม่ถูกจริงๆ ไม่รู้ว่าจะ how to computer how to kill หรือ how to heal หรืออะไรก็แล้วแต่ขอโทษจริงครับ โอเค สวัสดีครับ